ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา imoo watch phone Z7 นะครับ รุ่นนี้มีสองสีนะครับ สีชมพูแล้วก็ฟ้านะครับ จะถอดใส่ทัก จะเป็นแบบนี้นะครับ กดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เลื่อนไปด้านซ้ายจะเป็น พวกโทรนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตรงที่ คนโทรมาครับ เราจะได้เห็นแล้วจะได้โทรกลับนะครับ เลื่อนไปทางนี้เป็นแชทนะครับ นี้ก็จะเป็นพวกแชทนะครับ ถ้าจะแชทให้กดค้างแล้วก็พูดนะครับ ให้กดค้างแล้วก็พูดนะครับ เห็นด้านซ้ายนี้ไหมครับ นี่นะคะจะเป็นที่พิมพ์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวนะครับ เอาไว้เล่นพวกอะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเพิ่มเพื่อน นับก้าวนะครับ สุขภาพออกกำลังกายนะครับ นี่เดี๋ยว อันนี้วิธีเพิ่มเพื่อนนะครับ แตะเห็นเขาว่าแตะและเพิ่มเพื่อนไหมครับ ให้กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปแล้วให้เอานาฬิการุ่นไหนก็ได้นะครับ มาไว้ใกล้กันให้ นาฬิกาสัมผัสกันนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะสามารถโทรหากันได้นะคะ อันนี้นับก้าวนะคะ จำนวนก้าววันนี้นะครับ อันนี้0นะครับ มันก็จะนับให้นะครับ ว่าวันนี้เราเดินไปได้กี่ก้าว อันนี้เป็นสุขภาพ อันนี้สามารถวัดนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้ออกกำลังกาย นี่นะคะ ถ้ากด เริ่มออกกำลังกาย จะมีว่ายน้ำนะครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้ใช้เลยนะคะ จะมีว่ายน้ำกระโดดเชือก วิ่ง แล้วก็ซิทอัพนะครับ เลเวลนะครับ ก็จะเป็นพวกเกมนะครับ อันนี้อัลบั้มนะครับ อันนี้กล้องนะครับ นี่นะครับ นี่สติกเกอร์ เดี๋ยวกดให้ดู นี่ อันนี้ถ้าเอาหน้ามามันก็จะให้มันเป็นแบบหน้าเราเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้ สามารถทดสอบอะไรได้นะคะ อันนี้นาฬิกาปลุกสามารถเพิ่มได้นะคะ ว่าจะตั้งปลุกตอนไหน อันนี้เขย่าเป็นเกมครับ อันนี้ข้อความ นี่นะครับ อันนี้โทรออกสามารถพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์เผื่อจะโทรหา ตั้งค่านาฬิกานะครับ อันนี้สามารถตั้งได้ว่าจะปรับ หน้าจอปรับเสียงเรียกเข้า แก้ไขการตั้งค่าวิธีเปิด Wi-Fi นะครับ เลื่อนมาที่การตั้งค่านี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับ มันจะเป็น Wi-Fi เปิดอยู่นะครับ Wi-Fi ให้ใช้เป็นเน็ตรายเดือนนะครับ จาก199นะครับ อันนี้จับเวลาได้นะครับ นี่ครับ รีเซ็ต อันนี้ศูนย์แอป เป็นประมาณนี้นะครับ พื้นที่จัดเก็บนะครับ ผมใช้ไปแล้วนะครับ อันนี้สตอรี่นะครับ ประมาณนี้ค่ะ การแข่งขันวิ่ง อันนี้จะได้แข่งกับ แอปบิดนะครับ ที่กระต่ายแอปบิด อันนี้คือโปรไฟล์นะครับ ทีม สามารถทำอะไรได้นะครับ ตัวอ่านอัจฉริยะ อันนี้วิธีตั้งหน้าจอขึ้นนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะตั้งแบบนี้นะครับ เราสามารถสแกนสิ่งของต่างๆได้นะครับ นี่ เดี๋ยว เอาลงก่อนนะครับ เอาลงก็กดเข้าไปครับ นี่นะครับ อันนี้รหัสการเชื่อมต่อแอปครับ สแกน QR code ในการเชื่อมต่อแอปครับ อ่ะ นี่นะครับ ประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้พอเพิ่มเพื่อนมาแล้วมันก็สามารถแชทได้นะคะ ยอดกับเพื่อน อันนี้พวกเป็นอันนี้รีวิวไปแล้วนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นกล้องนะครับ ให้เรายกหน้าจอขึ้นนะครับ นี่นะครับ ปุ่มกดอยู่นี่นะครับ สีดำ พอยกหน้าจอขึ้นมันก็จะเป็นกล้องเลยนะครับ ถ้าเรากด อันนี้เราบันทึกหรือจะยกเลิกนะครับ ถ้ากดมาตรงนี้ เป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพสามารถถ่ายวิดีโอได้แค่ เดี๋ยวนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้แค่เลื่อนหน้าจอไปทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นวิดีโอ แล้วถ้าเราแตะนะครับ มันก็จะถ่าย อันนี้สั้นๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถดูรูปภาพได้ตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ไปอัลบั้มนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาลงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ วิธีกลับกล้องนะครับ ถ้าจะเอาให้ไปถ่ายด้านหลังนะครับ ไปถ่ายเรียบรอบๆอ่ะ มันก็มาให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าจะกลับกล้องนะครับ นี่ เปลี่ยนมาได้นะคะ ถ้าจะกลับไปนะครับ เลื่อนปัดขึ้นครับ ถ้าจะให้เห็นหน้าตัวเองให้ปัดลงนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนภาพหน้าจอได้นะครับ แค่กดค้างไว้ แล้วสามารถเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นนี่ก็ได้ อันนี้รูปภาพกำหนดให้เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องเลือกรูปภาพ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเชื่อมแอปเดี๋ยวนะครับ แอปที่ใช้นะคะจะเป็นแอปนี้นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ แอปนี้นะคะ imoo นี่นะคะ พอกดเข้าไปนะคะ โหลดนานไป นี่นะคะ อันนี้สามารถโทรได้นะครับกดตรงนี้นะคะ สามารถวิดีโอคอลได้นะคะ ลองกดดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอา แป๊บนึงค่ะ ได้แล้วนะครับ โอเค นี่นะคะ แอปหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าที่ไหน เนี่ยแชทนะครับ สามารถส่งรูปได้ กดไปตรงนี้ครับ วิดีโอคอล นี่นะคะสามารถรับสายได้ค่ะ รับสายจะเป็นปุ่มเขียว เดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกที ประมาณนี้ค่ะ ครับนี่นะครับ GPS ครับ นี่ครับ GPS สามารถบอกได้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เด็กก็สามารถโทรได้นะครับ แค่ มันนี่นะครับ วิดีโอคอล นี่ค่ะ นี่นะครับเห็นไหมครับ ฮัลโหล นี่นะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้ กล้องก็ชัดนะคะ ราคา อันนี้ราคาอยู่ที่ 6,999 บาทนะคะ ที่ร้านลด 1,000 บาทเหลือ 5,999 ค่ะ ที่ใส่ซิมอยู่นี่ อันนี้ใส่ซิมไปแล้ว ต้องใส่ซิมก่อนนะครับ ถึงจะโทรได้ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็รีวิวไปแล้ว แล้วเดี๋ยวนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ